รถป้ายแดงลูกค้าเพิ่งออกวันนี้ครับ ORIWHEELS ล้อ Performing ล้อเบาขอบ สิบเจ็ด Silver Neo Max One ตัวนี้ปรับความหนืดได้ สามสิบ ระดับนะฮะ
Cause death catch niggas when they sleep. Beware of the consequences. It's senseless to face a prosecuted life or death and cease it.
สวัสดีครับ พบกับ Manitcentermax ครับ วันนี้กับรถ Toyota Yaris ATIV ฮะรุ่นใหม่เลยปี สองพันยี่สิบสาม รถป้ายแดงลูกค้าเพิ่งออกวันนี้ครับ ขับมาหาเราเลยลูกค้าอยากได้ล้อที่น้ำหนักเบาขึ้น จัดทรงใหม่นะครับอ่าอันแรกเลยครับ มาแนะนำนี่ล้อก่อนเลย ORIWHEELS ล้อ Performing ล้อเบาขอบ สิบเจ็ด นี่ดูงานสีของ Ori เห็นไหมฮะ สีเป็น metallic มีเม็ดบอลอยู่ด้วยนะครับ ปกติล้อทั่วไปก็จะเป็นดำเงาอย่างเดียวนี่ แต่นี่มีดำเป็น metallic ฮะใส่กับรถ อี วี ได้ด้วยนะฮะล้อรุ่นนี้เนี่ย ทั้งสี่วงเป็นสเปคหน้าหลังเท่ากันขอบ สิบเจ็ด นิ้ว หน้ากว้าง เจ็ดจุดห้า นะครับ เจ็ด นิ้วครึ่ง คู่กับยาง DAYTON นะครับ เป็นยาง DAYTON by Bridgestone สองศูนย์ห้า สี่ห้าสิบเจ็ด Make in Thailand นะฮะ DAYTON ทำจากโรงงาน Bridgestone นุ่มเงียบแน่นอนนะครับ แม็กยางแล้วตามมาด้วยโช้คอัพแน่นอนครับ เพราะว่าต้องจัดทรงใหม่ <coughs> คันนี้ลูกค้าอยากได้เตี้ยกว่าเดิม หนึ่ง นิ้วนะครับ โช้คเนี่ยเลือกเป็นของ Silver Neo Max One ตัวนี้ปรับความหนืดได้ สามสิบ ระดับนะฮะ ก็ความหนืดเนี่ยปรับตรงแกนโช้คด้านบนนะครับ นี่จะมีเข็มนะครับ ปรับลงไปตัวโช้คยังปรับค่า K สปริงให้อ่อนแข็งได้ด้วย ส่วนการปรับเตี้ยเนี่ยเราปรับจากกระบอกด้านล่างนะฮะ สามารถสไลด์ลงให้เตี้ยได้ถึง หนึ่ง นิ้ว คันนี้ลูกค้าต้องการเตี้ยลง หนึ่ง นิ้วนะฮะ ในโช้คด้านหน้า และก็ในโช้คด้านหลังเช่นเดียวกันครับ ด้านหลังปรับได้ สามสิบ ระดับเช่นเดียวกันครับ ใส่ลงไปปุ๊บเนี่ยนะฮะ มันจะปรับได้ สามสิบ ระดับเช่นเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับยางกันฝุ่น โช้คมีเกลียวด้วย ปรับสไลด์ระยะสั้นหรือยาวขึ้นตามสปริงหลังนะฮะ เพราะว่าสปริงหลังเนี่ยมันจะวางอยู่บนเป้า strut ปรับเกลียวอย่างนี้นะฮะ มันจะวางอยู่ลักษณะอย่างนี้ เวลาต้องการเตี้ยลงเนี่ยก็สไลด์เกลียวให้สปริงเนี่ยเตี้ยลงรถก็จะเตี้ยลงนะครับ แล้วก็ปรับตัวโช้คลงมาด้วยนะครับ และก็นี่มาอีกคู่หนึ่งเป็นชุดลูกหมากกันโคลง เราปรับตัวระยะกันโคลงใหม่นะครับ ให้พอดีกับความสูงของรถที่เตี้ยลงนะฮะ เพื่อในการตั้งศูนย์ล้อ balance ได้ดีขึ้นนะครับ พร้อมกับนี่มีตัวปรับมาให้เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวมาชมภาพการติดตั้งกันว่าโช้คใส่ Yaris ATIV เนี่ยสปริงอยู่ยังไงโช้คหลังอยู่อย่างไรบ้างนะฮะสักครู่ครับ
Let's drop it. What up? That motherfucker. Hey, blaze it up. Son. Like that motherfucker.
Now my rhymes are as potent as pipe bombs. It takes time to concoct rhymes like mines, like landmines. All set to explode. Microphone is all set to unload. Zone watch, that means watch the zone. I'm in a temple with a million dead M C microphones, and they all want it back by their peeps. Sleep if you dare, cause death catch niggas when they sleep. Beware of the consequences, it's senseless to face a prosecuted life or death M C sentence. Travel through your inner thoughts, just to vision how far I could get. Explore to the inner core and ain't stopped yet. Continue the journey, cause all that shit you kick just don't concern me. You can't U-turn me back to reality, where niggas pack straps and they mentality react so violently to leave M Cs breathing silently. With hollow point talons for the violence. Ain't no harm in me, ain't got no love for no hoes in harmony. It's easy to find M Cs to X.